สวัสดีครับ วันนี้มา รีวิวรถ9 ชั่วโมงครับ วันนี้รถปี 66 ครับ รถ 9 ชั่วโมง มาดูรอยจุด mark ครับ จุด mark อะไรอยู่ครบครับ ทุกจุดเลย นี่ยังไม่ได้ล้างครับ รถเพิ่งเข้ามา นี่รถ 9 ชั่วโมง ตัวนี้มาพร้อมกับตัวรถโครงกันอ้อยครับ ราคา 289,000 บาท 289,000 บาทครับ รถสวยๆเลยครับ รถปี 66 ครับ เรามาดูเลยครับ เป็นตัวใหม่ครับ ตัว 45 ปี ตัวหนังสือโนมครับ มาพร้อมกับตัวรถโครงการอ้อยครับ ไมล์9 ชั่วโมง สนใจติดต่อ 0806619573 ครับ